ปอเปียะติดว้าว วันนี้จะพาไปเล่นสเก็ตบอร์ดค่ะ แต่ว่าถ้าจะเล่นให้ว้าวต้องนี่เลยค่ะ สเก็ตบอร์ดโลงศพ เล่นแบบเบาสบายไร้ขาไร้วิญญาณไปดูกันเลย ร้องว้าวหนักมาก ที่เขตสายไหมกรุงเทพมหานคร มีร้านขายโลงศพที่ชื่อว่าบูรพาหีบศพสะพานใหม่ ผุดไอเดียสุดว้าวค่ะ ผลิตสเก็ตโลงศพที่ผลิตจากฝาโลงแท้ 100% อะแต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ ฝาโลงเนี่ยยังใหม่ไม่ได้ผ่านการใช้งานแต่อย่างใดโดยนายอนุสรณ์เจ้าของไอเดียสเก็ตบอร์ดบอกว่ายังไม่ได้ทำขายนะจ๊ะ แต่ว่าจะสานฝันให้กับเด็กด้อยโอกาสเล่น ซึ่งคาดว่าอีกไม่นานอาจจะเปิดให้จองกันแน่นอน แววๆว่ามีคนรอ CF กันเพียบ ไปแล้วไร้ขาไร้ขาไร้วิญญาณลอยไปลอยไปลอยไปโอ้โหสุดยอดเลยว้าวไหมล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่ะปอเปี๊ยะติดว้าวเรื่องที่2ค่ะเราไปดูกันเรื่องของมะพร้าวว้าวมากพ่อไปดูกันที่จังหวัดยะโสธร นี่แหละค่ะชาวบ้านที่บ้านหนองคูตำบลหนองคูอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรกินมะพร้าวล้างหน้าศพอ่ะไม่ได้หูฝาดไปค่ะเขากินมะพร้าวล้างหน้าศพจริงๆเพราะมีความเชื่อว่าจะช่วยให้คนที่นอนกัดฟันและก็นอนกรนเนี่ยหายใจสะดวกคล่องแคล่วอาการนี่ค่อยๆดีขึ้นว่ากันว่านะคะบางคนเนี่ยกินประจำทำให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงทำให้ทุกครั้งที่มีงานศพเนี่ยชาวบ้านก็แย่งกินกันหมดในพริบตาอะแต่ว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะที่เชื่อต่อกันมานมนานค่ะ โอ้ยว้าวมากเลยอะอยากจะลองไปท้าพิสูจน์บ้างนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะหมดเวลาของปอเปียะติดว้าวแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ตอนนี้บ๊ายบาย